เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินที่เคารพทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้านางสาวชฎาพันธ์ หัตถกิจ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะ ปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์และศิลปะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม โรงเรียนบ้านดงเมย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า โดยได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะเป็นครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งโดยการแก้ไขปัญหา ได้ดำเนินการตามขั้นตอนซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ จากการจัดการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เรื่องเลขยกกำลัง ผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการดำเนินการผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และสัมภาษณ์นักเรียนเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ พบว่า นักเรียนส่วนใหญ่ขาดความกระตือรือร้นในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เพราะเป็นวิชาที่มีสูตรเยอะขาดทักษะในการคิดทำให้ไม่สามารถตอบคำถามจากแบบทดสอบได้ นอกจากนี้นักเรียนยังขาดความพึงพอใจในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เพราะนักเรียนคิดว่าวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ยาก เรียนแล้วไม่ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ด้วยเหตุผลดังกล่าวทำให้ข้าพเจ้าค้นคว้าหาวิธีการและสื่อการเรียนการสอน เพื่อนำมาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ในการพัฒนาทักษะการคิด เพื่อความเข้าใจของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพและประสบผลสำเร็จ จากปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าได้ศึกษาการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ที่เน้นทักษะการคิด เพื่อจะหาวิธีที่ดีและเหมาะสมที่สุดที่ทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจ สามารถคิดหาคำตอบ เพราะถ้าไม่เข้าใจหรือจับใจความสำคัญจากสิ่งที่โจทย์ต้องการไม่ได้ ก็ไม่เกิดประโยชน์ ซึ่งในการสอนวิชาคณิตศาสตร์ มีทฤษฎีและรูปแบบการสอนต่างๆที่สำคัญ ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและท้าทาย ให้ผู้เรียนมีความอยากรู้อยากเห็นมากยิ่งขึ้น การสอนเทคนิคการคิดถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะทำให้นักเรียนเข้าใจและคำนวณหาผลลัพธ์ได้แล้ว เทคนิคการคิดยังจะช่วยให้นักเรียนสามารถพึ่งพาตนเองได้ สามารถปรับวิธีการเพื่อแก้ปัญหา จนสามารถบรรลุเป้าหมายได้ การพัฒนาทักษะการคิดทำได้หลายวิธี วิธีสอนทักษะการคิดแบบ Concept Based Teaching หรือการสอนตามแนวคิด ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ใช้พัฒนาทักษะการคิดวิชาคณิตศาสตร์ได้เป็นอย่างดีเช่นกัน วิธีการสอนแบบ Concept Based Teaching หรือการสอนตามแนวคิด มีขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นการใช้ความรู้เดิมเชื่อมโยงความรู้ใหม่ ขั้นที่ สอง ขั้นรู้ ขั้นที่ สาม ขั้นเข้าใจ และขั้นที่ สี่ คือขั้นลงมือทำ ข้าพเจ้าได้นำวิธีการสอนแบบ Concept Based Teaching หรือการสอนตามแนวคิดไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีวิธีการดำเนินการดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นใช้ความรู้เดิมเชื่อมโยงความรู้ใหม่ ครูกล่าวทักทายนักเรียนกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน ทบทวนความรู้เกี่ยวกับตัวประกอบของจำนวน จำนวนเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะ และการแยกตัวประกอบของจำนวนใดๆ สอง ขั้นรู้ ครูให้นักเรียนพับกระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และให้นักเรียนร่วมกันสังเกตจำนวนเส้นแบ่งของกระดาษที่เพิ่มขึ้น ซึ่งการเพิ่มขึ้นของเส้นแบ่งเป็นพหุคูณของสอง หรือเกิดจากการนำสองมาคูณกันหลาย ๆ ตัว ซึ่งขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งในการพับกระดาษ และก็ครูกล่าวถึงบทนิยามของเลขยกกำลัง สาม ขั้นเข้าใจ เมื่อนักเรียนเข้าใจถึงบทนิยามของเลขยกกำลัง และก็ความหมายของเลขยกกำลังแล้ว ครูให้นักเรียนทำใบกิจกรรมการเรียนรู้ที่หนึ่ง จากนั้นครูและนักเรียนร่วมกันเฉลยใบกิจกรรมที่หนึ่ง สี่ ขั้นลงมือทำ เมื่อนักเรียนเข้าใจความหมายและจำนวนเข้าใจความหมายและเลขยกกำลังแล้ว ครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละสี่คน ค้าความสามารถทางคณิตศาสตร์ แล้วทำกิจกรรมดังนี้ ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันหาคำหาผลลัพธ์ โดยสุ่มหยิบโจทย์ เขียนลงในสมุดของตนเอง จากนั้นให้นักเรียนแลกเปลี่ยนความรู้ภายในกลุ่มของตนเอง และสนทนาหาวิธีคิด เพื่อหาผลลัพธ์ และให้ตัวแทนกลุ่มออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน โดยให้เพื่อนที่เหลือคอยตรวจสอบความถูกต้อง ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปความคิดรวบยอดเกี่ยวกับเลขยกกำลัง และให้นักเรียนสรุปเป็น Mind Mapping หรือแผนผังความคิดเกี่ยวกับเลขยกกำลัง ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่เกิดขึ้น หนึ่ง การประเมินผลด้านความรู้หลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้ใบกิจกรรมหรือใบงาน พบว่านักเรียนจำนวน แปด คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ ผ่านการประเมินตามจุดประสงค์การเรียนรู้ และมีนักเรียนจำนวน แปด คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ผลการประเมินจุดประสงค์การเรียนรู้ ซึ่งมีวิธีการแก้ไขโดยให้นักเรียนไปฝึกทำโจทย์เลขยกกำลัง โดยให้ศึกษาจากใบความรู้หรือหนังสือเรียนในช่วงพักกลางวัน ให้เพื่อนในกลุ่มหรือในชั้นเรียนช่วยให้คำแนะนำเพื่อเพิ่มความเข้าใจและให้ทำแบบฝึกหัดใหม่อีกครั้งเพื่อให้ผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบตามเกณฑ์ที่ครูตั้งไว้ สอง การประเมินผลด้านทักษะกระบวนการ โดยใช้แบบประเมิน พบว่ามีนักเรียนจำนวน สิบหก คนคิดเป็นร้อยละร้อย ผ่านประเมินผลตามจุดประสงค์การเรียนรู้ สาม การประเมินผลด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยใช้แบบประเมินและแบบสังเกต พบว่านักเรียนจำนวน สิบหก คนคิดเป็นร้อยละร้อยผ่านการประเมินผลตามจุดประสงค์การเรียนรู้ สี่ การประเมินผลด้านสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนโดยใช้แบบประเมินและแบบสังเกต พบว่ามีจำนวนนักเรียน สิบหก คนคิดเป็นร้อยละร้อยผ่านการประเมินตามจุดประสงค์การเรียนรู้ จากการที่ข้าพเจ้าได้นำเอาวิธีการสอนแบบ Concept Based Teaching หรือการสอนตามแนวคิดมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการคิดรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องเลขยกกำลัง พบว่าผู้เรียนมีพัฒนาการทางทักษะการคิดสามารถหาผลลัพธ์ที่โจทย์ต้องการได้ และนักเรียนมีผลการเรียนที่ดีขึ้น สิ่งที่ครูควรพัฒนาต่อไป คือการนำวิธีการสอนแบบ Concept Based Teaching หรือการสอนตามแนวคิดไปใช้กับเนื้อหา หรือหน่วยการเรียนรู้อื่น ๆ ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ